สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สุขภาพดีไม่มีโรค กับมุกดา
และผมวุฒิครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นกับดักเงียบที่กำลังทำร้ายไตของเราอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวครับ
ถ้าเราพูดถึงโรคไต หลายคนก็คงนึกถึงแค่อาหารเค็มจัด หรือว่าของมันของทอดใช่ไหมคะวุฒิ
ใช่เลยครับ แต่จริง ๆ แล้ววันนี้เรามีข้อมูลจากแหล่งการแพทย์ ที่ระบุว่ายังมีอาหารอีก สี่ ชนิด ที่หลายคนคิดว่าไม่อันตราย แต่ความจริงแล้วกลับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำลายไตในระยะยาวแบบเงียบๆ หนึ่ง. กินพิวรีนสูง ไม่ใช่แค่เกาต์แต่ไตพัง
มาเริ่มที่ข้อแรกค่ะ อาหารที่มีพิวรีนสูง เช่น เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล และเบียร์ คนส่วนใหญ่จะรู้ว่าเสี่ยงเป็นโรคเกาต์
แต่ที่หลายคนไม่รู้คือ พิวรีนพอเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก แล้วถ้าไตขับออกไม่ทันนะครับ ผลึกยูเรตจะไปสะสมในท่อไต เกิดการอักเสบ อุดตัน จนอาจนำไปสู่ไตวายได้เลย
มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ชายวัย ห้าสิบ ปีที่ชอบกินเบียร์และเครื่องในมาตลอด สุดท้ายจากเกาต์เบาๆ กลายเป็นไตเสื่อมรุนแรง เพราะกรดยูริกสะสม ทำลายเซลล์กรองไตทีละนิดโดยไม่รู้ตัวค่ะ
คำถามที่เราฝากให้ผู้ฟังลองคิดคือ เรากินอาหารที่มีพิวรีนสูงบ่อยแค่ไหน แล้วถ้าวันนี้เรายังไม่เป็นเกาต์แต่ค่าไตกำลังบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า
สอง. ชา กาแฟ มากไปไตทำงานหนัก
ว่าที่ข้อต่อไปที่หลายคนตกใจคือ การดื่มชาและกาแฟเข้มข้นเกินไป โดยเฉพาะกาแฟมากกว่า สาม แก้วต่อวัน
คาเฟอีนทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดแรง ไตก็กรองเลือดหนักขึ้นตาม จนเซลล์กรองเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะ
มีกรณีของพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบ ปี ดื่มกาแฟวันละ สี่ถึงห้า แก้วทุกวัน ปรากฏว่าเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ทั้งที่ไม่มีโรคอะไรเลย คำถามคือ คุณกำลังใช้กาแฟช่วยให้มีพลังงาน หรือกำลังผลักไตให้ทำงานเกินขีดจำกัด เรารู้ไหมว่าแค่คาเฟอีน สามร้อย มิลลิกรัม ก็เพิ่มภาระไตได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สาม. อาหารแปรรูป ฟอสเฟตตัวร้าย ทำลายไตแบบไม่รู้ตัว
ใช่ครับ ฟอสเฟตจะถูกขับทางไตโดยตรง ถ้าสะสมมากไตก็กรองไม่ทัน ทำให้เสื่อมเร็วขึ้น ซึ่งแย่คือฟอสเฟตไม่มีรสทำให้เรากินเกินโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
ชายวัย สี่สิบ ปีรายหนึ่ง ไม่กินเค็มเลย แต่ไตกลับเสื่อมเพราะติดอาหารจานด่วนและน้ำอัดลมทุกวัน
ลองย้อนถามตัวเองดูครับว่า เรากินอะไรที่เป็นอาหารสะดวก จนกลายเป็นความเสี่ยงถาวรหรือเปล่า เราเคยดูฉลากอาหารแล้วเห็นคำว่าฟอสเฟตไหม
สี่ โปรตีนเสริมมากไปก็พังไตได้เหมือนกัน
มาที่ข้อสุดท้ายครับ การดื่มเวย์ดื่มโปรตีนเสริม หรือดื่มนมในปริมาณมากเกินไป
เวลาย่อยโปรตีนจะเกิดของเสียไนโตรเจน ซึ่งต้องผ่านไต ถ้าเราเพิ่มโปรตีนเข้าไปเรื่อยๆ ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกันนะคะ
มีเคสของชายวัย สี่สิบ ปี ที่ออกกำลังกายและดื่มเวย์ทุกวัน ปรากฏว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะ เพราะไตรับภาระไม่ไหว คำถามคือ โปรตีนที่เรากินเพื่อบำรุงร่างกาย มันกำลังทำร้ายไตเราหรือเปล่า เราเคยเช็คสุขภาพไตของตัวเองบ้างหรือไม่
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่า แม้อาหารบางอย่างจะดูดี ดูไม่อันตราย แต่ถ้ากินในปริมาณที่เกินพอดี ก็กลายเป็นภัยเงียบที่ทำลายไตเราได้ทุกวัน
การป้องกันที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่งดของเค็มอย่างเดียว แต่ต้องมองให้รอบด้าน ลดอาหารแปรรูป ดื่มน้ำให้เพียงพอ หมั่นตรวจสุขภาพ และที่สำคัญคือ สังเกตตัวเองว่ากำลังสะสมอะไรเกินขนาดหรือเปล่า
วันนี้เราทั้งสองคนอยากชวนให้ทุกคนกลับไปสำรวจพฤติกรรมการกินของตัวเองให้ใหม่อีกครั้งนะคะว่า มีอะไรที่คิดว่าไม่อันตราย แต่กำลังสะสมผลเสียอยู่หรือเปล่า
ถ้าเนื้อหาแบบนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดติดตามรายการสุขภาพดีไม่มีโรค จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
และอย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะบางครั้งแค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ก็ช่วยรักษาไตของเราไปได้อีกหลายปี